วินาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสองนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลแห่งวงการฟุตบอล ชายสองคนที่เป็นดังเทพเจ้าแห่งวงการฟุตบอล ชายสองคนที่อยู่บนจุดสูงสุดแห่งยุคสมัย เกือบ2ทศวรรษที่ชายสองคนนั้นห้ำหั่นกันขึ้นมา ผลัดเปลี่ยนกันครองความสำเร็จ ผลัดเปลี่ยนกันถือครองสถิติอันบ้าคลั่ง รางวัลส่วนตัวมากมายมันการันตีว่าสองคนนี้นั้นสุดยอดเพียงใด สถิติที่ถือครองอย่างบ้าคลั่งที่นักฟุตบอลรุ่นใหม่นั้นไม่อาจเทียบเคียงได้ ชายสองคนที่เป็นที่สุดแห่งตลอดกาลเป็นดังเทพเจ้าแห่งวงการฟุตบอล ชายหนึ่งคนมีพรสวรรค์อันล้นเหลือ ส่วนชายคนนั้นมีพรแสวงอันเหลือจะเชื่อ ความอัจฉริยะในการกระชากรากเลื้อยการจบสกอร์การเล่นฟุตบอลทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาของทั้งสองคนนั้นมันยอดเยี่ยมขนาดไหน ทุกคนต่างรู้ดี สถิติที่ถือครองมาอย่างยาวนานที่ไม่รู้ว่านับจากนี้อีกกี่สิบปีอีกร้อยปี จะมีนักฟุตบอลคนไหนมาทำลายสถิตินั้นได้ไหมหนึ่งคนคว้ารางวัลบัลลงดอร์ถึง 8 สมัย ส่วนอีกคนคว้ารางวัลบัลลงดอร์ถึง 5 ครั้ง สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่การันตีว่าเขาทั้งสองคนนั้นอยู่บนจุดสูงสุดของวงการฟุตบอลอย่างแท้จริง คริสเตียโน โรนัลโดและลีโอเนล เมสซี่อยู่บนจุดสูงสุดของวงการฟุตบอล เขาทั้งสองคนนั้นเป็นที่สุดแห่งไอดอล เป็นที่สุดแห่งตัวอย่างที่ดีให้แก่นักฟุตบอลรุ่นใหม่ได้เดินตามเขา นักฟุตบอลที่เป็นแบบอย่างที่ดีมาโดยตลอดทั้งคริสเตียโน โรนัลโดและลีโอเนล เมสซี่ ไม่ค่อยดื่ม ไม่ค่อยเที่ยว มีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อม มีระเบียบวินัยต่อการเล่นกีฬา เขาทั้งสองคนนั้นถือได้ว่าเป็นนักฟุตบอลที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมาก ในเกือบ2ทศวรรษที่ผ่านมาเขาทั้งสองคนนั้นห้ำหั่นกันมา ต่างคนต่างถือครองความยิ่งใหญ่คนหนึ่งอยู่เรอัลมาดริดคนหนึ่งอยู่บาร์เซโลนาต่างคนต่างไม่เคยน้อยหน้าต่างคนต่างเป็นคู่แข่งเป็นแรงผลักดันที่ดีให้แก่กันมาโดยตลอดทั้งโรนัลโดและเมสซี่ เชื่อไหมครับทุกคนว่าถึงวันที่ทั้งสองคนนี้เลิกเล่นฟุตบอล เราจะคิดถึงเขา และในตอนนี้ทั้งคริสเตียโน โรนัลโดและลีโอเนล เมสซี่ไม่ได้เล่นฟุตบอลในยุโรปแล้ว แต่ชื่อของเขาทั้งสองคนนั้นยังคงอยู่ในจิตใจของแฟนบอลที่รักใคร่ทั้งสองคนนี้ และถือว่าเป็นข่าวดีให้กับแฟนบอลของทั้งสองคนนะครับ เพราะในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับ ทั้งคริสเตียโน โรนัลโดและลีโอเนล เมสซี่นั้นมีโอกาสที่จะกลับมาเจอกัน กลับมาดวลกันให้แฟนบอลนั้นหายคิดถึงนะครับ เพราะว่าโปรแกรมการอุ่นเครื่องของอินเตอร์ไมอามี่นั้นมีโปรแกรมที่จะอุ่นเครื่องกับอาร์นาเซอร์ ซึ่งเป็นทีมของคริสเตียโน โรนัลโดนั่นเท่ากับว่าโอกาสที่เขาทั้งสองคนจะเจอกันนี้มีมากถึง 90% ด้วยกันนะครับ และแน่นอนว่าราคาตั๋วเอยราคาอะไรต่างๆเอยมันต้องพุ่งขึ้นพุ่งสูงอย่างแน่นอน เพราะถือว่าเป็นแมตช์ส่งท้ายที่เขาสองคนนั้นจะได้เจอกันจะได้พบกัน แล้วผมหวังว่าแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่คนทั่วโลกนั้นเฝ้าจับตามอง และถ้าถึงวันที่เขาทั้งสองคนต้องเลิกเล่นฟุตบอลจริงๆ ผมคนหนึ่งคงเป็นคนที่ใจหายน่าดู เพราะผมเติบโตมากับทั้งสองคนนี้ ทั้งคริสเตียโน โรนัลโดและเลโอเมสซี่ และผมจะคิดถึงพวกคุณ